สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้มี Promotion โคมไฟใต้น้ำ LED ครับ แบบแสงสีครับตัวนี้เปลี่ยนสี automatic ครับเป็นโคมไฟแบบฝังเบ้าครับ Par56 ปกติราคาหน้าเว็บไซต์ครับ ราคาประมาณ 6,000 บาทครับ โคมไฟตัวนี้เป็นโคมไฟใหม่ 100% นะครับสภาพใหม่ทั้งหมดเลยครับทั้งกล่องทั้งตัวสินค้าต้องการแบ่งปันออกไปใช้เท่านั้นเองครับตัวนี้มีร่วมรายการ10ตัวครับจากราคา 6,000 บาทครับ จากราคา 6,000 บาทครับ ผู้โชคดีเท่านั้นครับจะได้ สินค้าตัวคุณภาพดีๆแบบอย่างนี้ในราคาประหยัดสุดคุ้มไปครอบครองครับ คุ้มมากๆจริงครับจาก 6,000 บาทครับวันนี้นำมาทำ Promotion ครับเหลือ 1,299 บาทครับเรามาเปิดดูสีกันเลยครับเป็น ไฟนะครับ RGB เปลี่ยนสีได้อัตโนมัติครับ ไม่ต้องใช้รีโมทนะครับใช้งานง่าย LED นะครับ ใช้งานได้ยาวนานครับ เรามาดูสีกันเลยครับ สวยๆแบบอย่างนี้ครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆฮะ เวลาติดตั้งเข้าไปนะครับในเบ้าก็จะเป็นเบ้าแบบอย่างนี้ครับ Par56 นะฮะ สระไหนที่มีคนเล่นเยอะครับสาธารณะครับเหมาะที่จะใช้ไฟ เป็น Par56 แบบนี้ครับมีเบ้าแบบนี้ ติดตั้งในสระว่ายน้ำก็ดีครับ ในบ่อโชว์ต่างๆหรือติดตั้งในสวนก็ได้เพราะตัวนี้เป็น LED ที่ไม่มีความร้อนกันน้ำได้ดีอยู่แล้วครับ เปลี่ยนสีแบบ automatic แบบอย่างนี้เลยครับสวยๆแบบนี้ครับ ราคาพิเศษจริงๆครับผู้โชคดีเท่านั้นครับ ถึงจะได้ครอบครอง ถึงแม้ว่าวันนี้เป็นวันหยุดครับก็สามารถที่จะสั่งจองเป็นเจ้าของได้ก่อนเลยครับช้าหมดนะครับแล้วก็ขายในราคาปกติทันทีครับ 6,000 บาท วันนี้ครับราคาพิเศษจริงๆครับเก็บไว้ใช้ได้เลยครับ10โคม หรือถ้าหมดก่อนก็นะครับได้ตามจำนวนที่มีนะครับจาก 6,000 บาทครับราคา Promotion พิเศษวันนี้ครับ 1,299 บาทครับผมพิชาต้องจากลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับใครที่พลาดนะครับโอกาสในคลิปนี้ครับติดตามคลิปถัดไปครับอย่ากระพริบตา